ค่ะก้อยค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์มือสอง Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะคะ วันนี้นะคะก้อยจะมาแนะนำรถนะคะ รถอเนกประสงค์ Honda Jazz 1.3 Hybrid ปี 2012 ค่ะ เดี๋ยวก้อยจะพามาชมรายละเอียดรอบๆคันของรถคันนี้กันเลยค่ะ ค่ะ Jazz Hybrid นี้คันนี้นะคะ เป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเปิดตัวของรถ Jazz Hybrid นะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของ รถไฮบริดค่ะ ภายในนะคะเป็นภายในเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ สะอาดดูเหมือนใหม่นะคะ รถนี้เป็นรถผู้บริหารใช้งานนะคะ เข้าศูนย์ maintenance ครบห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สามารถปรับพับนะคะ เก็บของ ได้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟท้ายสีฟ้าแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ครบ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ กว้างนะคะ สามารถปรับพับเบาะราบนะคะ เพื่อเพิ่ม พื้นที่ในการเก็บสัมภาระด้านท้ายได้นะคะ ค่ะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ วิทยุนะคะ FM AM CD นะคะ คอนโซลหน้านะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาแจ๊ส ไฮบริดนะคะก็ขอแนะนำรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถผู้บริหารใช้งานนะคะ เช็คครบทุกระยะเลยนะคะ เราตั้งราคาอยู่ที่ 315,000 บาทนะคะ และยังมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% หรือเลือกผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถสอบถามมาที่เบอร์ call center 1334 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการแนะนำรถสวยๆดีๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ